ไม่มีทุนทำธุรกิจต้องเริ่มต้นอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลายๆคนนะคะ เดินตามหาความสำเร็จมาทั้งชีวิตเลย แล้วก็โอ้ครูขาหนูก็อยากสำเร็จนะคะ แต่ว่าหนูไม่มีเงินเลยอ่ะหนูจะเริ่มต้นอย่างไรได้บ้าง ครูเองต้องบอกพวกเราแบบนี้ว่าครูเองเริ่มต้นปั้นธุรกิจขึ้นมานะคะ จาก เงินลงทุนที่เรียกว่า0 บาทเลยนะคะ ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัวแค่20 บาทเท่านั้นเองนะคะ ครูเริ่มต้นธุรกิจครั้งแรกเลยนะคะ ที่ครูเริ่มทำคือครูกู้เข้ามา 7,000 บาทนะคะ เพื่อไปซื้อเครื่องสำอางมาประมูลนะคะ แล้วก็สร้างกำไร 10,000 บาทครั้งแรกวันเดียวเลยนะคะ จากการที่ครูออกมาไลฟ์สดนะคะ ในโลกออนไลน์ วันนี้ครูมาบอกพวกเราแบบนี้ค่ะว่าการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนั้นมันทำได้เยอะมากค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีนะคะ คือ 1หาความใช่ของตัวเองให้เจอก่อน หาความใช่ของตัวเองให้เจอคืออะไรที่เราใช่อะไรที่เราชอบอะไรที่เรารู้สึกว่าเราหลงไหลคลั่งไคล้มันอย่างครูเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเครื่องสำอางชอบแต่งตัวนะชอบดูแลตัวเองชอบทำให้คนอื่นสวยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสินค้าที่ครูใช่และชอบมันก็คือเครื่องสำอางด้วยนะคะ หรือพวกอาหารเสริมประเภทนี้นะคะ ครูจึงนำสิ่งนี้มาขาย พอมาขายปุ๊บเนี่ยมันเกิดความถนัดมือนะคะ แน่นอนค่ะ ก่อนที่คุณจะเริ่มไปหาของมาขายสิ่งที่คุณจะต้องรู้ว่าใช่เพื่ออะไร เพื่อจริงๆแล้วในโลกปัจจุบันยุค 5G เนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุนด้วยซ้ำถ้าคุณเจอสิ่งที่ใช่คุณสามารถ pre-order สร้างยอดกลางอากาศเสกยอดกลางอากาศได้เลยทำอย่างไรคะครูขาเพราะคุณรู้แล้วว่าคุณใช่อะไรสิ่งที่คุณจะต้องมีค่ะเพราะคุณไม่มีทุนคุณต้องทำมากกว่าคนอื่นนั่นคือการบอกต่อค่ะสำหรับครูเนี่ยถ้าเกิดตอนที่ครูเริ่มต้นทีแรกที่ครูไม่มีทุนเนี่ยแน่นอนค่ะเมื่อเราโพสต์ใน Facebook อะค่ะคนที่เข้ามาติดตามเราหรืออยากจะร่วมงานกับเราในช่วงแรกหรือคนที่มาสนับสนุนสินค้าเราตั้งแต่ครั้งแรกนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เรารู้จักเพราะคนที่เรารู้จักเขาเข้ามาสิ่งที่เราจะต้องทำคือการแนะนำแล้วก็ปิดการขายนั่นเองวันนี้ค่ะถ้ากลับไปที่ข้อหนึ่งก่อนถ้าสินค้าคุณไม่ชอบแล้วก็ไม่ใช่เวลาคุณแนะนำมันก็จะไม่อินนะคนที่เขาฟังก็รู้สึกว่าเราไม่เป็นมืออาชีพในการแนะนำเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูมีคือเพราะว่าสินค้าเรารักเราชอบมันใช่ไงเวลาเรา present มันก็เลยอินดังนั้นเนี่ยครูเริ่ม pre-order จากการโพสต์สินค้านะคะและแนะนำด้วยหัวใจนั่นเองนะคะดังนั้นหลายคนเป็นแบบนี้ค่ะมีคนถามแล้วปิดการขายไม่ลงเพราะว่าไม่รู้จะแนะนำอย่างไรสิ่งที่ทำให้คุณแนะนำคนแล้วก็ทำให้คุณสร้างรายได้ทันทีเนี่ยค่ะคือการแนะนำจากหัวใจของคุณนะคะพูดเท่าที่เรารู้พูดเท่าที่เราศึกษาแต่ใช่ว่าจะไม่ศึกษาข้อมูลโดยที่ไม่รู้เลยว่า Product ที่เราจะขายนั้นมันเหมาะกับใครและมันเหมาะกับคนที่เขาถามเราหรือเปล่านะคะสิ่งที่3ค่ะที่ทำให้ครูนะคะเริ่มต้นสร้างธุรกิจนะคะแม้มีทุนน้อยนะในตอนเริ่มต้นต้องบอกว่าอย่างที่บอกค่ะติดลบนะคะแล้วก็กู้เงินเข้ามา 7,000 ที่เหลือเป็นเงินที่เราสร้างยอดทั้งหมดเลยนะครูสิตาทำแบบนี้เมื่อเราได้กำไรนะคะเริ่มขายของชิ้นแรกได้เรารู้แล้ววิธีขายของชิ้นแรกเราทำอย่างไรหลังจากนั้นมันเกิดกระบวนการทำซ้ำครูทำซ้ำค่ะอ๋อถ้าเรา pre-order แบบนี้มันได้แบบนี้แล้วถ้าเรา pre-order เยอะขึ้นล่ะเห็นไหมเราก็เริ่มเกิดกระบวนการแตกหน่อออกผลทางด้านความคิดค่ะจาก1ชิ้นเพิ่มเป็น10ชิ้น10ชิ้นเพิ่มเป็น100ชิ้น100ชิ้นเพิ่มเป็น1,000ชิ้น1,000ชิ้นเพิ่มเป็น10,000ชิ้นเห็นไหม และปัจจุบันเองครูยังดำเนินธุรกิจด้วยการ pre-order ก่อนสินค้าไหนก็ตามที่ครูจะผลิตครูจะโพสต์ผ่าน Facebook ก่อนว่าตลาดเขาชอบเขารักเหมือนเราหรือเปล่าถ้าเขาชอบเขารักครูผลิตแต่ถ้าเขาไม่ชอบไม่รักไม่มีการ pre-order มาครูไม่ผลิตนะคะนั่นจึงทำให้ครูนะคะมีจุดคุ้มทุนที่เรียกว่า ไม่ต้องลงทุนเลยดีกว่ามันคุ้มทุนตั้งแต่เริ่มคิดมันคุ้มทุนตั้งแต่เริ่มมีไอเดียดังนั้นลองถามตัวเองว่าวันนี้เรามีไอเดียหรือเปล่านะคะเราตามหาตัวตนของเราเจอหรือเปล่าที่สำคัญเราฝึกฝนกับสนามในปัจจุบันที่โลกมันเปลี่ยนไปได้มากมายขนาดไหน ทำไม่เป็นเริ่มต้นได้ทำคลิปไม่เป็นทำวิดีโอได้ใส่ใจนะคะและดูรายละเอียดว่าเราต้องเพิ่มเติมอะไรได้บ้างครูเองก็ยังเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะ pre-order มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำสำรวจในสิ่งที่ครูบอกไปค่ะคุณไม่มีทุนก็เริ่มได้ย้ำนะคะต้องขยันแล้วก็เรียนรู้แถมต้องลงมือทำมากกว่าคนอื่นด้วยเพราะเราไม่มีทุนมีทุนแล้วก็ต้องบริหารจัดการต่อนะคะเพื่อจะได้ขยายต่อยอดคนรวยสร้างคนคนจนสร้างงานนะคนรวยบริหารเวลาคนรวยบริหารเงินแต่คนธรรมดาไม่บริหารเวลาแล้วก็ไม่บริหารเงินอย่าลืมนะคะต่อยอดด้วยนะคะอ่ะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาใครมาใหม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปดูที่ www.teachersita.com นะคะไปขอคลิปมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเลเวล1นะคะถ้าคุณเรียนคอร์สนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์และมีกำไรหลักล้านตั้งแต่เดือนแรกแน่นอนนะคะถ้าสิ่งที่คุณทำมันชอบมันใช่และก็มันดีสำหรับคุณและดีสำหรับคนอื่นไปลองเรียนคลิปพัฒนาความเชื่อตัวเองดูครูใช้กฎระดับโลกในการดึงดูดยอดขายนะคะ7 เดือน100 ล้านนะคะรวมถึงคลิปสดๆที่หน้าเพจครูสิตา พรสวรรค์ปั้นเองได้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ YouTube ครูสิตา Law of Universe นะคะเชื่อว่าคลิปดีมีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไป Subscribe ที่ช่อง YouTube ครูด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ